สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทาง เอส ที ดี TOEIC นะครับเรียน TOEIC ฟรีนะครับที่บ้านคุณเลยทีเดียว วันนี้เรามาดูเรื่องสำคัญมากนะครับใน part of speech นั่นก็คือเรื่อง subject กับ verb นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าจะต้องเจอนะครับในข้อสอบนะฮะแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันออกบ่อยมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่อง subject verb agreement นั่นเอง subject verb agreement เป็นยังไงฮะ subject ก็คือประธาน verb ก็คือกริยานะครับ subject ก็เป็นคำนามซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่น คนสัตว์สิ่งของไอเดีย หรือว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ คนก็อาจจะเป็นชื่อคนก็ได้ สัตว์ก็เป็นชื่อสัตว์ก็ได้ สิ่งที่เราตั้งชื่อให้มันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนาม อันนี้ก็จะเป็น subject นะครับ ส่วน verb ก็คือเป็น action นะครับ เป็นการกระทำของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของการ state of being ก็ได้นะครับ ก็คือตอนนี้เป็นยังไง อย่างพวก is am are อะไรเงี้ยก็คือ state of being นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปนอกเรื่องมากเกินไปนะครับ กลับมาเรื่อง subject verb agreement ดีกว่า มันต้องสัมพันธ์กันนะฮะ subject กับ verb อย่างเช่นเรื่อง tense อย่างเช่นเรื่องว่ามันเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในข้อสอบเนี่ยเราจะเจอบ่อยมากๆก็คือ พวกที่มันเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์นี่แหละ มันจะทดสอบว่าเราเข้าใจหรือเปล่าว่า ถ้าประธานเป็นแบบนี้ verb จะต้องเป็นแบบไหน subject เป็นแบบนี้ verb จะต้องเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะโอเค เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ the dead trees and peeling paint แล้วก็ along with นี่เป็น preposition บวก object นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับก็ให้คิดไว้ก่อนว่าไอ้พวกนี้มันขยายนะครับ เพราะฉะนั้น subject ตัวจริงเนี่ยคำนามตัวจริงมันจะไม่ใช่นะครับ มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็น dead trees and the peeling paint นะฮะ peeling แปลว่าเหมือนปลอกนะฮะ ก็คือ peeling paint paint ก็คือพวกสีนะสีที่มันค่อยๆ ลอกออกมานะครับ ที่กำลังลอกออกมา the dead trees trees ก็แปลว่าต้นไม้นะครับ พวกต้นไม้ที่มันตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น and เนี่ยมันเป็นคำเชื่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็น and เนี่ยให้คิดว่าโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นคำที่มาเชื่อม แล้วพอมันเชื่อมสองอย่างเนี่ย มันก็จะกลายเป็นพหูพจน์ฮะ dead trees and peeling paint นะฮะ มันก็คือเชื่อมกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นประธานในข้อนี้นะครับ subject ในข้อนี้ก็จะเป็นพหูพจน์นะฮะ เพราะฉะนั้น verb จะเป็นอะไรฮะ made has made makes หรือว่า make ก็ต้องเป็น make นะครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นะครับ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์นั่นเอง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ถึงจะเป็น makes นะครับ อ่ะ ข้อที่สองนะครับ where blank the earrings that I left by the bathroom sink นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันต้องดูว่า subject คือตัวอะไรนะครับ subject ก็คือคำว่า earrings นะฮะ earrings แปลว่าตุ้มหูนะครับ ตุ้มหูมีสองข้าง อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนกับ socks เหมือนกับ trousers อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำ plural นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ are นะครับ Where are the earrings นะครับ โอเค ก็ดูแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ในข้อสอบ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่ tricky อยู่นี้นะครับ tricky ก็คือแบบมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะฮะ อันนี้เรายังไม่เจอไงถัดมาครับ neither of those sharks นะครับ circling your boogie board uh, circling นี่มันเป็น gerund นะครับ มันคล้ายๆกับ preposition บวก object นะครับ มันจะมาเข้ามาเสริมนะครับ มันจะเป็นแบบขยาย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ subject ที่แท้จริงนะครับ เราจะหา subject ที่แท้จริง แล้วเราถึงจะตอบได้นะครับ subject ที่แท้จริงคืออะไรครับ neither of those sharks ครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอ neither of เนี่ยครับ มันจะคล้ายๆกับ each of นะครับ มันจะคล้ายๆกับ nobody somebody อะไรพวกนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเป็นเอกพจน์นะครับ none of อะไรแบบนี้ฮะ ไม่ว่าตรงนี้จะคืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น sharks เติม s นะครับ เป็นปลาฉลามหลายตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า neither of เนี่ย หรือว่า each of เนี่ย เราจะพูดถึงปลาฉลามที่เป็นตัวเดียว หรือว่าไม่มีเลยสักตัว ซึ่งในความหมายมันจะเป็นเอกพจน์ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอ neither of ตามด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเอกพจน์นะครับ เพราะฉะนั้น verb เนี่ยต้องตอบเป็นเอกพจน์ด้วยก็คือ looks นะครับผม neither of those sharks แล้วก็ circling your boogie board looks นะครับ ตอบข้อ A เดี๋ยวเราจะเจอ neither or neither nor อ่าขออภัยขออภัยครับ either or neither nor อะไรแบบนี้ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะ tricky นิดนึงแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ อ่ะ ข้อ สี่ นะครับ one hundred fifty gallons อันนี้มันเป็น unit of measurement นะครับ unit of measurement ก็คือมันเป็นปริมาตรการวัดอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าพวกนี้เนี่ยก็คือตอบเป็นเอกพจน์ไปเลยนะครับ ประธานจะเป็นเอกพจน์ไปเลย เพราะฉะนั้นต้องตอบ is นะครับ verb ที่ผันกับประธานก็จะเป็นเอกพจน์เหมือนกันนั่นเอง ง่ายๆครับ โอเค เป็นไงครับ สี่ ข้อยากไหมน่าจะพอทำได้นะครับ ข้อ ห้า แล้วกันนะครับ ต่อไปเลย Agnes Agnes never loses a single possession. Everyone knows what belongs to her. For each pen, pencil and paperclip blank. ข้อนี้เนี่ยคือเขาเขาจะถาม noun clause ฮะ noun clause ก็คือมันก็จะมีหลายหลายตำแหน่งนะครับ แล้วแต่ว่ามันไปอยู่ตรงไหนทีนี้ ในข้อนี้เนี่ย uh, what everyone knows what belongs to her noun clause มันมาอยู่ตรงนี้ฮะ what belongs to her แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขยายไปนะครับ for each pen, pencil and paperclip เนี่ย What belongs to her นี่จะเป็นประธานหลักของข้อนี้นะครับ noun clause ที่เราดูทั่วไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเอกพจน์ฮะ เพราะว่ามันเป็นคำนามที่ถูกทำให้มันแบบกลายเป็นประโยคขึ้นมานะครับ จริงๆ แล้วตรงนี้เนี่ยเราใส่คำว่า that เข้าไปก็ได้นะครับ that นะฮะขยาย หมายความว่าข้างหน้าเนี่ยมันจบไปละ แล้วก็ that มาขยายนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ประโยคที่มาซ้อนเนี่ยก็คือเราจะดูประโยคหลังนะครับ เพราะฉะนั้น everyone เนี่ยจะไม่เกี่ยวนะครับ everyone knows เนี่ยก็คือเหมือนกับมันมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ อ่ะ ตอบอะไรดี What belongs to her ตอบ has นะครับ has What belongs to her has a tiny flag attached ก็เป็นเอกพจน์นะครับ เพราะฉะนั้น verb ก็เลยเป็นเอกพจน์ตามไปแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเราดูในในตัว verb นะครับ what belongs to her เนี่ย มันเป็น tense ไหน มันเป็น tense ที่เป็นปัจจุบันนะครับ หมายความว่ามันเป็นความจริงเสมอ เป็น tense simple tense ธรรมดานะครับ ก็เลยยิ่งแบบชัดไปเลยว่าจะต้องเป็น simple tense เหมือนกัน ก็คือ verb ก็ต้องเป็น has ไม่ใช่ had อะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูตรงนั้นก็ได้นะฮะ โอเค ข้อ หก นะครับ asteroids and comets slamming into earth ก็เหมือนเดิมครับ slamming into earth เราก็ตัดไปก่อน เพราะว่ามันเข้ามาขยาย Asteroids and comets asteroid มันเป็นเหมือนกับกลุ่มดาวเคราะห์อะไรแบบนี้ฮะ comets ก็คือเป็นพวกอุกกาบาตนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามี and เชื่อม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นพหูพจน์ถูกไหม เป็นประธานพหูพจน์ verb ก็เลยต้องตอบเลยฮะ worry ผันตามพหูพจน์ไปแค่นี้เองครับ ข้อ เจ็ด นะครับ someone คล้ายๆเมื่อกี้เราเจอไปแล้วใช่ไหม neither of นะครับ someone uh, anyone no one พวกนี้นะครับเป็นเอกพจน์หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันขยายนะครับ perhaps อะไรนี่ขยายหมดเลยนะฮะ someone knows นะครับ ก็เป็นเอกพจน์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอบข้อ C knows นะครับ someone knows นั่นเอง ต่อไปข้อ แปด นะครับ These scissors เจอ scissors เป็นพหูพจน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบ are นะครับ แค่นั้นเอง scissors are ตอบข้อ B นะครับ These scissors are so dull อ่ากรรไกรมันมันทื่อนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ physics physics blank proven to be Jerry's easiest subject this semester เป็นไงฮะ physics มันเป็นชื่อวิชานะครับ เหมือน economics เหมือน mathematics อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นต้องตอบ has นะครับ อะไรที่มันเป็นพวกชื่อวิชา พวกชื่อเฉพาะอะไรแบบนี้ก็เหมือนชื่อคนชื่อสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเป็นนามที่เป็นเอกพจน์นะครับ อ่ะ ข้อ สิบ นะครับผม The good jewelry Dad gave Sarah for graduation. Dad gave Sarah for graduation นี่ก็เป็น noun clause ใช่ไหมเจอ noun clause อีกแล้วนะครับทำหน้าที่เป็น object เออทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนะครับ the good jewelry นั่นเอง เพราะฉะนั้นประธานจริงคือ the good jewelry นะครับ good jewelry ก็คือเป็นเครื่องประดับนะครับ jewelry เพราะนั้นตอบอะไรฮะ ตอบ cost นะครับ costs นะครับ ข้อ A เป็นเอกพจน์นั่นเองไอ้พวกเครื่องประดับพวกนี้มันมัน costs more than the cheap leather wallet นะครับ มันแพงกว่านั่นเองครับ มีราคามากกว่านะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนจนจบเลยนะครับ ก็แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็พักก่อนนะครับ แล้วก็กด pause ไว้ไปดื่มน้ำปัสสาวะแล้วกลับมาฟังใหม่ก็ได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ at Wendy's อันนี้ผมอ่านไม่แน่ไม่ออกเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ Washateria มั้ง Washateria นะครับน่าเป็นชื่อเฉพาะอะไรบางอย่างนะครับ all of the dryers นะครับอ่ะเจอ all of all of นี่มันก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ all of ทั้งหมดนะครับ all of the dryers เพราะฉะนั้นต้องตอบ gobble นะครับ gobble แปลว่ากลืนนะฮะ กลืนอะไรบางอย่างนะครับ ไอ้พวกอันนี้พูดถึงเครื่องปั่นนะครับ dryers นะครับ มันกลืนเข้าไป โอเคนะครับ ข้อ สิบสอง นะครับอ้าวคล้ายๆกันเลยนะครับ Wendy's Washateria เนี่ยนะ อันนี้เป็น each of มั่ง เมื่อกี้เป็น all of นะ all of the dryers ทีนี้เป็น each of the industrial washing machines มา ถึงมันจะเป็น machines เติม s เนี่ย แต่ว่าเรารู้แล้วว่า either of neither of เนี่ย each of พวกนี้เป็นเอกพจน์ครับ พอเราเจอเอกพจน์แล้วเราก็ต้องตอบ rocks เลยนะฮะ ก็ตอบข้อ A rocks นะครับ verb ก็ผันไปตามประธานนั่นเอง ข้อถัดมาครับ สิบสาม everyone at Wendy's ยังอยู่ที่ Wendy's Washateria อยู่นะครับ even อ่าพวกนี้ก็คือเป็นขยายนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นขยายหมดเลยนะครับ ยังไม่เข้าสู่ประธานเลยนะครับผมอ่าโอเคฮะ comma นะครับ that she could afford her own washer ก็คือทุกคนบอกว่าเนี่ยเธอน่าจะสามารถเป็นเจ้าของเครื่องปั่นแล้วก็เครื่องล้างได้เองที่บ้าน อันนี้แปล ตอบอะไรฮะ everyone นะครับ everyone เป็นประธานนะครับ at พวกนี้เป็นขยายนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า everyone ขยายใช่ไหมไม่ใช่นะครับ at พวกนี้เป็นขยายนะครับ everyone เป็นประธานนะครับ which is นะครับ everyone someone no one nobody พวกนี้เป็นเอกพจน์หมดนะครับ เหมือนเดิมเลยเห็นไหมออกซ้ำไปซ้ำมา which is ผันไปตาม everyone นั่นเองนะครับ โอเคครับ ข้อ สิบสี่ every cereal bowl and casserole dish เจอ every อีกแล้วนะครับ every บ่อยมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ตอบ has เลยฮะ every นะฮะ ตอบ has นะครับผม เพราะว่า every นั่นเองนะครับ ข้อ สิบห้า นะครับ not only อ้าวมาเจอ not only มากนะครับ not only but also neither nor either or อะไรพวกนี้นะครับ คือมันจะมีวิธีดูง่ายๆก็คือว่า verb ที่อยู่ใกล้ข้างหลัง verb ที่อยู่ใกล้คำนามข้างหลังนะครับ อย่างเช่น ข้อนี้ครับ not only fat caterpillars but also my neighbor's rabbits ดูข้างหลังนะครับคำนามข้างหลัง ถ้าเกิดว่าคำนามข้างหลังมันเป็นพหูพจน์เนี่ย verb ก็จะผันไปตามคำนามคำนั้นนะครับ not only neither nor either or อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านามข้างหลังเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ก็ให้ผันไปตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดอันนี้มันเป็นพหูพจน์ก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วย เพราะฉะนั้นตอบ have นะครับ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเอกพจน์ล่ะ not only fat caterpillar ไม่มี s นะครับ but also my neighbor's rabbit ก็ต้องตอบ has แบบนั้นนะครับ คือดูคำหลังเป็นเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ have นะครับ ถัดมานะครับผมข้อ สิบหก นะครับ two cups of sliced jalapeno peppers verb เป็นอะไรดีครับ seems หรือหรือว่า seem ธรรมดาดี jalapeno peppers เนี่ยมันนับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบ seems นะครับ jalapeno peppers มันก็เหมือนกับ milk อะไรแบบนี้ครับ นับไม่ได้นะครับ อะไรที่นับไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่า two cups of ก็แล้วแต่นะครับ มันก็คือยังนับไม่ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอบ seems นะครับ โอเค ข้อ สิบเจ็ด นะครับ even after winning the way เอ่อขออภัย even after winning the away game อันนี้เป็นขยายนะครับ ตัดออกไป The girls basketball team อ่า subject ตัวหลักอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ team Team ตอบอะไรฮะ Is gloomy นะครับ ตอบข้อ A นะครับ เพราะว่า team เป็น subject เอกพจน์ นั่นเองนะครับ ก็ต้องตอบ is นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ไอ้คำว่า team class อะไรพวกนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันหลอกเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกพจน์ที่เป็นพหูพจน์ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เติม s เดี๋ยวเราทำทำไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ข้อ สิบแปด นะครับ either the Matrix or aliens คำนี้มันมี s ก็จริงนะครับ aliens แต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงพวก alien นะครับ มันเป็นชื่อหนังนะครับ The Matrix นะครับ ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วเนาะ Sam's favorite science fiction movie นะ ถ้าเราไม่รู้จักมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าเป็นชื่อหนัง เพราะฉะนั้นต้องตอบ is นะครับ either something something or aliens นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำได้นะครับ ข้อที่แล้วเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าให้ดู subject ตัวหลังนะครับ ถ้าเป็นพหูพจน์เนี่ยต้องผันไปตามนั้น แต่ในข้อนี้มันหลอกเรานะครับ ไอ้ subject ตัวข้างหลังที่เป็น aliens เนี่ย มันเติม s ก็จริง แต่ว่ามันเป็นเอกพจน์ไง มันเป็นชื่อหนัง เพราะฉะนั้นต้องตอบ is ครับผม ข้อ สิบเก้า นะครับ the eight slots อ่า อันนี้เป็น subject หลักนะครับ eight slots on Pam's extra large toaster นี่เป็นขยายนะครับ on subject อ่าขออภัยนะครับ on เป็น preposition นะครับ ตามด้วย object เสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นขยายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง part of speech กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ The eight slots นะครับ slots เป็นไงครับ เป็นช่องๆ เติม s ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเป็น mean อยู่แล้วนะฮะ เป็นพหูพจน์นั่นเองนะครับ ช่องทั้ง แปด นะ อ่ะ ข้อถัดไปครับ ข้อ ยี่สิบ แล้ว here อันนี้ก็ออกบ่อยครับ here there อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่า subject มันอยู่ตรงไหนนะครับ มันออก here there มาตอนแรกเลย เราก็จะแบบ เอ้ย subject อยู่ตรงไหนนะครับ ให้มาดูข้างหลังนะครับ The box of broken appliances appliance แปลว่าเครื่องใช้ในครัวเรือนอะไรแบบนี้นะครับ เป็นไงฮะ กล่องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนที่พังไปแล้ว broken อืม นี่คือกล่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พังนะครับ ตอบอะไรดี appliances เนี่ยคือปกติแล้วมันเป็นเอกพจน์นะครับ อยู่แล้ว แต่ว่าถ้า appliances ก็ทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นพหูพจน์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า the box of เนี่ย เราไปรวมมันไว้เป็นเป็นกล่องเดียวแล้วเนี่ย มันจะนับได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ is นะครับ Here's the box นะครับ Here's the box นี่คือกล่องนะครับ กล่องอะไร กล่อง of broken appliances นะฮะแต่ว่าเราสนใจว่ามันเป็นกล่องมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบ is นะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ อีก ห้า ข้อเอง statistics นะครับ เหมือน economics เหมือนพวก physics อะไรพวกนี้นะครับ เป็นชื่อเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ has นะครับ physics อะไรเงี้ย has นะครับ ผันตาม stat statistics นั่นเอง ตอบ has นะครับ ข้อนี้ ข้อ ยี่สิบสอง นะครับ Elton's newest pair of eyeglasses eyeglasses มันเหมือนกับ trousers นะครับ มันเหมือนกับพวก socks อะไรพวกนี้นะครับ คือมันเป็นพหูพจน์เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดว่ามันนับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น a pair of eyeglasses ต้องเป็น has นะครับ ถัดมาครับข้อ ยี่สิบสาม ครับ the class the class อ่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับที่เราบอกคราวที่แล้วว่าให้ระวังนะครับ พวกทีม class family อะไรพวกนี้นะฮะ มันจะมีมันจะมีบางทีที่มันเป็นพหูพจน์ อย่างข้อนี้เป็นต้นนะครับ ข้อนี้เนี่ยต้องตอบ disagree ครับ เพราะว่าเขาพูดถึง class members ครับ members ก็คือคนที่อยู่ใน class ก็คือ students นะครับ ถ้าเราอ่านไปเรื่อยนะครับ เราจะทราบว่า about the solution อันนี้เป็นขยายนะครับ ten students want to open the window นักเรียน สิบ คนอยากจะเปิดประตูนะครับ เพราะฉะนั้น the class members นะครับ disagree the class disagree นั่นเองนะครับ ข้อนี้ยากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อ่าน context เนี่ยอาจจะถูกหลอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ family class team อะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ระวังไว้นะครับ ถัดมานะครับข้อ ยี่สิบสี่ when the fire alarm starts ringing Miss Hoff is one of those teachers นะครับ who insist นะครับ ตอบ insist ธรรมดา เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า teachers who insist นะฮะ ข้อนี้ถ้าเกิดว่างงนะครับเป็น Mister Hoff เนี่ยเป็นประธานหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ มันจบไปแล้วนะครับ Mister Hoff is one of those teachers อันนี้คือจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่เราเป็นประโยคถัดมาก็คือ who insist นะครับ มันเรามาขยาย teachers นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องผันไปตาม teachers นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายครับ ข้อ ยี่สิบห้า นะครับผม ข้อนี้น่าจะยากหน่อย Miss Hoff and Miss Phillips นะฮะ ยากไหมเนี่ย believe นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ believe ตอบ believe ธรรมดานะครับ เพราะว่า Miss Hoff and Miss Phillips ก็คือสองคนแค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับ โอเคนะครับผมและนั่นก็คือ part ที่ part ที่ ห้า นะครับสำหรับ reading นะครับของเรา ซึ่งวันนี้เราดูเรื่องของ subject verb agreement ไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ต่อไปเราจะดูเรื่อง part of speech นะครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจเรื่อง part of speech เนี่ย จะทำให้ reading เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็เข้าไปกดติดตามได้นะครับ ทาง facebook dot com slash stdtoeic นะครับ ผมต้นหอมนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ